สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ล่าสุด Mitsubishi Motors ฟิลิปปินส์ได้เผยภาพทีเซอร์แรกของต้นแบบรถ SUV ขนาด 7 ที่นั่ง ก่อนเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบในงานมอเตอร์โชว์ของฟิลิปปินส์ในช่วงปลายเดือนตุลาคม 2567 นี้ โดยระบุว่าได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบการผจญภัย และมอบความตื่นเต้นแก่ผู้โดยสารในทุกที่นั่ง แต่ถึงอย่างไรก็ตามทาง Mitsubishi ก็ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดของ SUV รุ่นดังกล่าวออกมา เพียงแต่ระบุว่าการเผยโฉมต้นแบบ SUV 7 ที่นั่งรุ่นใหม่นี้ จะแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการเจาะกลุ่มตลาดอาเซียน โดยฟิลิปปินส์ถือเป็นหนึ่งในตลาดสำคัญของ Mitsubishi นอกเหนือจากไทยและอินโดนีเซีย ที่มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่แบบ World Premiere ไปก่อนหน้านี้ ซึ่งโดยปกติแล้ว เวลาที่ Mitsubishi Motors จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ทั้งรถยนต์ต้นแบบหรือขายจริงสำหรับตลาดในกลุ่มอาเซียน ส่วนใหญ่มักจะเลือกใช้ประเทศไทย หรืออินโดนีเซียเป็นสถานที่จัดงาน แต่นี่คือครั้งแรกที่บริษัทเลือกเปิดตัวรถยนต์ต้นแบบปริศนาที่ฟิลิปปินส์ และเมื่อดูจากภาพทีเซอร์ของรถยนต์ต้นแบบดังกล่าว ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ X-Force โดยแสดงให้เห็นถึงงานดีไซน์ด้านหน้าแบบ Dynamic Shield ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mitsubishi มาพร้อมไฟหน้ารูปทรงตัวที่ดีไซน์โดดเด่น เสริมด้วยช่องระบายอากาศเหนือฝากระโปรงด้านหน้า และบริเวณเสาหลังคาซีจะติดบานเกล็ดแนวนอน4ชั้น พร้อมพ่นสีดำ ขณะที่ด้านท้ายได้ถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ดูเหลี่ยมสันเพิ่มความสมบุกสมบัน โดยมีสปอยเลอร์หลังคาขนาดเล็ก อีกทั้งยังเห็นบางส่วนของไฟท้าย ซึ่งเป็นไฟแนวตั้ง ดีไซน์ไฟเบรกให้อยู่ด้านบน และมีแถบไฟสีขาวอยู่ด้านหลัง แบ่งออกเป็น 3 ชั้น ซึ่งคาดการณ์ความเป็นไปได้ในเวอร์ชั่นผลิตจริง มีรายงานว่านี่อาจไม่ได้เป็นทายาทของ Pajero Sport ที่มีพื้นฐานจากรถกระบะ สังเกตได้จากระยะ overhang หลังที่สั้นกว่า Pajero Sport ทุกรุ่นที่เคยมีมา ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ว่ารถต้นแบบคันดังกล่าว อาจถูกพัฒนาให้กลายเป็นเวอร์ชั่น 7 ที่นั่งของรุ่น X-Force ซึ่งเดิมทีเป็นรถยนต์ SUV เบาะ2แถว ที่วางจำหน่ายอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียก็เป็นได้ เพราะดูจากเค้าโครงตัวรถแล้ว จะมีความใกล้เคียงกันค่อนข้างมาก เพราะทางค่ายระบุแค่ว่าเป็น SUV 7 ที่นั่ง และยังไม่เปิดเผยรายละเอียดอื่นใดทั้งสิ้น อีกทั้งก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจใช้ขุมพลังร่วมกันกับเครื่องยนต์เบนซินแบบ 4 สูบ ขนาด 1.5 ลิตร 103 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อคู่หน้า ซึ่งต้องคอยติดตามรายละเอียดทั้งหมดในการเปิดตัวที่จะมีขึ้นในวันที่ 24 ตุลาคม 2024 ในงานฟิลิปปินส์ International Motor Show 2024 ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรทาง Autocar News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ขอบคุณครับ